มา ทุกคน ผมนะครับผมไอ้ทุกคนน่าจะได้เห็น ในคลิปช็อตแน่นอนนะผมนะ ดูรถไฟผมดิ ไอ้นี่ยังไม่ได้เชื่อม นะครับผมดูรถไฟผมดิ โอ้โห Holy Water น้ำมันกางเขนตรงนี้นะครับผมนะ อย่าแปลกใจนะ ตอนแรกมันยังมีอยู่เลยครับตอนนี้มันหายไปแล้ว หมาป่าไม่ มนุษย์หมาป่าแบบเดินมาตรงนี้แล้วแบบปังเรียบร้อยครับหมาป่าโดนฟ้าผ่าตายนะครับผม โอเค โอ้มา มาเลย มาเลย ไรเฟิลไม่ต้องทิ้งไว้ตรงนี้แหละ มาเลยเถอะ ตอนนี้ จะเอาปืนอะไรไปติดแทนดีวะ ไม่ได้ซื้อไรเฟิลมาเผื่อนะครับผม ไม่รู้นะเนี่ยผมซื้อไรเฟิลอะไรแต่ว่าเยอะกว่าแล้วมันกูจัดปืนโปรดกู เออช่างมัน นี่ราคานะผมจะผ่านแล้วนะ มาแวะสักหน่อย นะครับผมนะแวะสักหน่อยแล้วกัน แวะสักหน่อยไม่มีอะไรหรือเปล่าแถวนี้ อย่าให้มีมนุษย์หมาป่าเดินมานะเดี๋ยวกูปาโมโลตอฟใส่ โอ้ได้ของตกแต่ง จริงๆนะ ในธนาคารไม่มีปืนใหญ่อยู่แต่กูไม่หยิบมาเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วตกแต่งรถไฟระหว่างทางสักนิดหน่อยแล้วนี่นะครับผมนะมันน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มมา นอกจากไอ้นี่นะครับผมนะ เดี๋ยวมาก่อน ค่อยไปตกแต่งนะครับผมนะ โอเค มา มานะครับ อันนี้ร้านอะไรโอเคร้านขายของ The Doctor อ๋อ ด็อกเตอร์ โอ้โหโจรเพียบเลยมาเอากูชนแม่งเลยกูชนแม่งเลย ตาย ตาย ล็อกเพลงไว้ กำลังหา เอาไหม เออ มาเลยพวกแวมไพร์ หายไปแล้ว มา คิวพวกเองแล้ว โอ้ย ไม่ตายมันมา ไม่ดีอ่ะ เรียบร้อยครับตาย ตรงนู้น มันจะเป็นรายต่อไป ตาย เอ้ย มันปลอดภัยนะเนี่ยเอาตายไป โอเคนะครับผมนะ ปลอดภัยเรียบร้อยนะครับผมนะพารถไฟเข้ามานะครับผมนะ เหลือเพียงแค่เอารถไฟเข้ามานะครับผมนะแล้วก็แบบไปแล้วก็ฟาร์มของสักนิดนึงแล้วก็ไปกดสะพานนั่นแหละ ปืน sawed-off shotgun คู่ใจผมก็ตอนนี้หลังจากนี้ก็น่าจะ บทบาท คือน่าจะแบบโอกาสใช้น่าจะ50-50กับเป็นไรเฟิลเลยนะครับนะ ตอนแรกแบบ sawed-off shotgun แบบเก็บหมู่บ้านเรียบนะครับนะ มา ได้เวลาตกแต่ง เป็นอย่างสุดท้ายละ เรียบร้อยครับรถไฟผม ไปพารถไฟเข้าไป จริงๆนะก็แอบเสียดายรถไฟนะผมนะ มา let's go bro มาโดของกัน โอ้โหชั่น จริงนะ ไอ้ขวานเนี่ย งอกไปเลย แทนที่จะ bolt action แม่งเลย เดี๋ยวหาบอลแป๊บนึง ไปไหนนะ เย่บัว เอาไปทิ้ง sawed-off shotgun ปืนโปรดเลยเอา ผมจะเรียกมันว่า SO shotgun ละกันนะครับนะย่อมาจาก sawed-off shotgun เราก็ทำได้แค่ดูศพพวก เลือดเย็นนี่ตายกันเป็นแถบนะครับผมนะ และทุกคนรู้ไหม ทุกคนน่าจะรู้แหละเดี๋ยวพอไปกดสะพานปุ๊บมันก็จะ ซอมบี้กับไอ้พวกโจรมันก็จะจับมือกันแล้วก็มาร่วมฆ่ากูคนเดียวนะครับผมนะ ซึ่งบอกเลยนะ ฆ่ากูไม่ได้หรอกกูมี bolt action ฮ่า หรือเปล่าวะ ทุกคน พร้อมไหม งั้นผมเดี๋ยวขอจัดของแป๊บนึง เอาขวานมาตัดระหว่าง motion กับไรเฟิลเลย ไอ้กระเป๋านี่ก็ไม่ต้องใช้แล้วแหละ ขอเอาพกกัน นี่ออกไป โอเค โอเค ใส่แซก มีแซกหน่อยแล้วกัน ทุกคนพร้อมหรือยัง สาม สอง หนึ่ง มา ไหน จะมาไม้ไหนก็เข้ามา มาเลย พร้อม แน่จริงก็มาดิ ไหน ใครจะไฟคนแรก เข้ามา เข้ามา bro Come on. อย่าพาใส่หัวกูล่ะ ไหนใครจะสู้กูคนแรก เฮ้ย เดี๋ยวเราก็จะเป็นซอมบี้ซอมบี้ โอ้โห โคตรมั่วเลยแต่ละตัว มามีไรเฟิลบ้างแล้วกัน นานที่จะได้ใช้ นี่ไงซอมบี้มา โอ้โห แล้วแม่งแล้วมัน เอ๊ะ บันไซ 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 เกือบตาย โอ้ แล้วก็ Shotgun ตาที่สอง โอ้ย เอาไปเด็ก เอาลูกซองไปเด็ก โอเคเช้าแล้ว กูจะกากลง แต่ sawed-off shotgun กูขึ้นจริงๆนะดูดิ ทีเดียวตายเลยแต่ละตัว เหลือกี่นาทีเหลืออีก1 นาที โอ๊ย เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเล่นแล้วมาเริ่มเล่นกูแล้ว มา sawed-off shotgun บ้างไหมนานทีมันจะได้ออกโรง มาถึงในตอนนี้นะ ไม่ได้หมายถึงที่ผ่านมา ที่ผ่านมามันมักจะได้ออกโรงก่อนทุกที ซุ่มโจมตีซุ่มโจมตีมึงดู ของจริง กู win กู win ไอ้หนู กู win ไหน มีไหม ของจริง แน่ ไอ้ขี้แพ้ โอเค ทีนี้ เรามาฉลองกัน ชนะครั้งแรกของใน ID นี้ ฉลองเว้ย ฉลองเว้ย ฟันไฟ แล้วก็เอา ไรเฟิลกลับมาวางไว้ที่เดิม ที่วางปืนไรเฟิลใช่ไหม เย้ bro นี่นะครับผม ครั้งแรกของใน ID นี้ ตบมือ ตบมือ โอเคนะครับผมนี่คือถือว่าเราได้ยารักษาเรียบร้อยค่ะ ซึ่ง The Good Ending ครับผม หนีออกไปเรียบร้อย และแน่นอนนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะได้ ผมมีภารกิจนะครับผมนะ โอ้ยเงินกู ส่วนภารกิจซื้อรถไฟของผมนะครับผมนะ Armor Train ผมจะเอา cable car เหรอ ไม่ ผมจะเอา Armor Train เอาเข้าเฟรมดีกว่าโอเค ทีนี้นะครับผมนะก็ถือว่า เอ้ยทำไมอีนี่เขาทำจังเออช่างมันโอเคนะผมนะ ทีนี้ก็ เราก็ชนะเรียบร้อยนะครับผม เลเวล37ยี่ กูได้เทพไอ้สัส อ้าวสวัสดี อ้าวไม่ได้รักเดียวกันนี่นา มาดูแรงกัน ใช่ครับ ผมชนะ นี่คือ สิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดสำหรับผม ส่วนไอ้เฟสของด้านล่างเนี่ย นะครับผมนะค่อยทำ ที่รู้แน่ๆคือ ตอนนี้ สรุปง่ายๆคือตอนนี้คือกูเล่นผ่านนะแล้วได้กูได้แต่งรถไฟนะครับผม ตอนนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมทำอะไรไม่รู้นะบ๊ายบายบ๊ายบาย